สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่สวนหลานองศากะตาเหมือนนะครับ นี่พามาเบิ่งต้นไม้ปลูกในคันนานะครับ ปลูกบางเดือนประมาณเดือนมิถุนายนนะครับ นี่ครับ ก็ต้นก็บ่ใหญ่ดอกครับ นี่ก็น่าจะรอดนะครับ รากก็น่าจะติดนะครับ ของนาคันนาหลายต้นนะครับ ปลูกตามแนวเขตนะครับ อันนี้ห่างจากหลักเขตนะครับ ประมาณสองเมตรนะครับ สองเมตรครึ่ง ห่างจากหลักเขต หลักเขตแดน ปลูกเป็นแนวไปเลยครับ ตัดหญ้านะครับ หน้าแปลงนี้บ่มีปัญหาเรื่องน้ำเลยครับ น้ำหลายแรง หลายจนว่ามันท่วมแล้วครับ หน้าแปลงนี้ คันไผบริหารจัดการน้ำได้นี่ มีน้ำใช้แบบสบายสบายเลยครับ อันนี้เฮ็ดนาปรังปีละสามรอบแล้วครับ รอบละสี่เดือน คันขยันนี่บ่ทนเฮ็ดดอกครับ แต่ข้าวบ่ได้ราคาจักสิไปหาจั่งใดครับ อันนี้เฮ็ดนาปรังเอาเฟืองครับ เฟืองมีราคาหลายกว่าข้าวครับ เฟืองสามก้อนร้อย ข้าวโลละเจ็ดแปดบาท พามาเบิ่งครับ พามาเบิ่งความคืบหน้า อันนี้คือ แถวนี้คันนี้คือต้นที่ปลูกใหม่ครับ หว่างเดือนมิถุนายนนะครับ ได้หกเดือนแล้ว เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นที่ปลูกปีที่แล้วครับ ต้นโซนนี้นี่แถวนี้ไปตั้งแต่นี้ไปเนี่ยจะเป็นปลูกปีที่แล้วครับ หนึ่งปีแล้วครับ สี่ทุ่มไปทั้งหมด พาไปเบิ่ง ลมแรงครับ ปลูกพริก เนี่ย พวกนี้ปลูกปีที่แล้วครับเนี่ย ใหญ่แล้วครับปีที่แล้ว เอ่อตามขอบถนนไปนี่ปีที่แล้วครับดิ อืม ใหญ่แล้วครับท่วมหัวแล้วครับประมาณ สองเมตรกว่าๆแล้วครับ นี่นะครับตอนนี้คลองคือ คลองน้ำที่เราสูบจาก จากหน้านี่ออกมาลงคลองนี่นะครับ มันก็สิอ้อมคลองนี่ก็อ้อมไปเลยครับ อ้อมทีไปเลย เรายกคันนาสูงๆยกที่เราสูงๆเนี่ย เวลาเราสูบเราก็สูบน้ำได้หลายสูบออกได้หลายครับ น้ำในนา เรานี่ก็เบิด เนี่ยเสาไฟฟ้าก็มาฮอดแล้วครับ เขาเพิ่งปักบางเดือนที่แล้วนี่ครับเสาใหม่ ลงสายลงเสาเรียบร้อยไฟฟ้ามาฮอดสบายเลยครับทีนี้ เริ่มปรับเปลี่ยนมีงบก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ มื้อนี้ พามาเบิ่งคลิปสั้นๆ ครับเบิ่งต้นยางนาครับต้นยางนาอ้อมที่ทางขอบพุ่น คือสิบ่ได้ปลูกนะครับติดเสาไฟฟ้าบ่อยากปลูกครับปลูกแล้วมันไปถูกไฟสายไฟครับ ก็สิปลูกแต่รอบนี้ครับ คลิปสั้นๆ เถียงนาหลังคาทรงโมเดิร์นก็ยังอยู่คือเก่าครับบ่ได้ต่อเติมหยัง ว่าเราบ่ได้มาอยู่นะครับต่อเติมไว้คือพื้นที่แถวนี้มัน วัยรุ่นมัน หลายนะครับติดยาติดหยังก็เข้ามาเดะ เสพยาเสพหยังเฮ็ดดีก็ ย้านเสียหายนะครับแนวเราบ่ได้มาอยู่ประจำนะครับ เฮ็ดแต่ส่ำนี้ครับพอหลบแดดหลบฝนก่อน ฝากติดตามฝากกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องนำเด้อครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ